สวัสดีครับ เรื่องเล่าเรื่องดวงนะครับ คลิปนี้เป็นเรื่องดวงของคนลัคนาราศีมิถุนนะครับ เป็นภาพรวมดวงชะตาทั้งปี สองห้าหกห้า ของคนมิถุนนั่นเองนะครับ แต่แต่แต่บอกแบบนี้เลยครับ มาสักทีนะครับ คนมิถุนในที่สุดชีวิตของท่านก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับ แล้วกลับมามีความสุขอีกครั้งในปี หกห้า นี่เองนะครับ อาจารย์พูดแบบนี้นะครับ ถ้าใครชอบฟังหกราศีรวยเป็นล้านเจ็ดราศีอันนั้นตำราใครตำรามันนะครับ ก็ไปฟังนะครับ ของอาจารย์เนี่ยฮะไอ้ที่ดีคือดีนะครับ ไม่ดีก็คือไม่ดีนะครับ เพราะอะไรอาจารย์บอกเสมอนะครับว่าเวลาไม่ดีเนี่ยอาจารย์จะยิ่งพูดเตือนเน้นย้ำนะครับ ให้ระวังตัวเยอะๆ เพราะเวลาความเสียหายมันมามันจะเสียหายน้อย แต่เวลาดีอย่างเช่นปีนี้ สองห้าหกห้า ของคนมิถุนเนี่ยอาจารย์บอกแบบนี้เลยนะครับ ทำเยอะๆ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับผมนะฮะ <laughs> แม่ยินดีด้วยจริงๆครับ แต่ท่านจะเป็นคนมิถุนหรือเปล่านะครับ ใครที่ไม่เคยผูกดวง search Google สักนิดนึงนะครับ ผูกดวงใส่วันเดือนปีที่สำคัญที่สุดจริงๆเลยนะครับ คือเวลาเกิดหรือเวลาตกฟากนั่นเองนะครับ ท่านจะได้ว่าลัคนาท่านสถิตราศีมิถุนหรือเปล่านะครับ แล้วค่อยมาดูจริงๆจังๆนะครับ ในนั้นครับ ที่อาจารย์บอกว่าดีๆเนี่ย คนที่เขามีจิตศรัทธาเขียนเว็บผูกดวงให้ง่ายๆเนี่ยครับเขาก็มักจะใส่ตารางทักษะให้ด้วยนะครับ ทำให้ท่านทราบว่าไอ้ที่ดีเนี่ยดีจริงๆนะครับ เช่นถ้าหากปีนี้นะครับพฤหัสใครเป็นสีจรราหูใครเป็นสีจรเนี่ยอันนั้นต้องบอกว่าดีแน่นอนนะครับอืม แต่กลับกันนะครับ ราหูใครเป็นกาลีจรพฤหัสใครเป็นกาลีจรนะครับ อันนี้ก็ต้องยกไว้นะครับ รวมไปถึงเสาร์ด้วยนะครับ รวมไปถึงเสาร์ด้วย แต่ไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องซีเรียสไปนะครับ ทักษะมันเปลี่ยนทุกรอบวันเกิดเป็นส่วนน้อยครับส่วนมาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนมิถุนเนี่ยดีขึ้นแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเรื่องความความรักนะครับ การงานนะครับ การหาลาภผลหรือเงินเงินทองทองนั่นเองนะครับแหม ดีใจจังเลยนะครับ เวลาพูดราศีลัคนาราศีที่ดวงดีๆแล้วเนี่ยอาจารย์มีความสุขนะครับ เพราะว่าอยากจะได้ ให้เขาทำเยอะๆครับทำเยอะๆ เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ไฮไลท์ของท่านเนี่ยถ้าท่านดูจากรูปเนี่ยอาจารย์ทำให้นะครับ ดาวมันจะไปมารุมมาตุ้ม กันทีเดียวเลยนะครับ ไล่มาตั้งแต่มกราคมเนี่ยจะไปอยู่ภพมรณะนะครับ จากนั้นก็ไปภพสุภะอ่ะไม่สิครับ ต้องบอกว่ามารุมมาตุ้มอยู่ที่ปัตตานีก่อนนะครับ แล้วก็มรณะสุภะเห็นไหมครับ แล้วก็ไปกัมมะของท่านนั่นเอง เห็นไหมครับ มันจะมีจุดเปลี่ยนอยู่ในช่วงสองเดือนแรกนั่นเองครับ มกรากุมภาเนี่ยเรื่องมารุมมาตุ้มทีเดียวเลยนะครับ ใครใครก็ตามนะครับ อยากจะดิวอะไรต่างๆนะครับไม่เรื่องของการงาน การความรักการเงินเนี่ยให้ทำตั้งแต่มกราเลยนะครับมกราเนี่ยสัญญาณดีๆน่าจะมาหาคนมิถุนแล้วนะครับเพื่ออะไรเพื่อที่จะได้เริ่มต้นใหม่มีความสำเร็จในเดือนกุมภามีนานะครับทุกเรื่องเลยนะครับอันนี้อาจารย์บอกเลยนะครับดวง ไม่ใช่ว่า มันจะดีอย่างนี้ทุกลัคนาราศีนะครับบางราศีในชีวิตมันก้ำกึ่งจริงๆเลยนะครับแต่คนมิถุนเนี่ยมันหลุดจริงๆก็คือหลุดจริงๆสองเดือนแรกไปสังเกตได้เลยครับอ่ะให้สามเดือนแล้วกันเรื่องจบแล้วนะครับท่านจะลงตัวแล้วในสามเดือนแรกใครที่คิดจะเปลี่ยนงานออกจากงานเปลี่ยนโยกย้ายจะสำเร็จนะครับและมักจะได้งานที่ดีนะครับหัวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนหน้านี้นะครับเคยไม่ให้คุณท่านถ้าท่านเปลี่ยนท่านอาจจะได้นายใหม่ได้ผู้ใหญ่ใหม่ได้เดินทางโยกย้ายได้ตำแหน่งใหม่เป็นประมาณนั้นเลยนะครับอืม ใครตกงานอยู่นะครับใครตกงานอยู่ท่านมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนงานนะครับเปลี่ยนแต่เปลี่ยนปุ๊บอาจารย์บอกแบบนี้เลยนะครับไม่เกินสามเดือนแรกเมษายนพฤหัสย้ายท่านได้งานเลยแล้วเป็นงานที่ดีด้วยครับโอ้โหเห็นไหมครับเฮบ่อยทีเดียวเลยนะครับแหมเกรงใจลัคนาราศีอื่นบ้างนะครับ <laughs> ก็ต้องบอกว่า เพราะฉะนั้นชะตาฟ้าท่านเปิดแล้วนะครับให้ท่านยิ่งท่านมีสติเท่าไหร่ท่านจะไปเต็มวาสนานะครับ อาจารย์บอกขอพูดตั้งแต่ต้นๆเลยละกัน เอ่อคำว่ามีสติเนี่ยคือตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้านะครับอยากลดปัญหา ต่างๆในชีวิตให้ท่านใช้ศีลห้านำนะครับ ถ้าท่านมีศีลห้าปัญหาในชีวิตของท่านจะน้อยนะครับท่านตัดสินใจและท่านใช้สติมักจะประสบความสำเร็จแล้วไปได้ดีเต็มเต็มวาสนาท่านนะครับ กลับกันถ้าท่านอยากทำงานได้ดีนะครับลดปัญหาไปแล้วอยากให้เกิดความสำเร็จให้ท่านใช้อิทธิบาทสี่นะครับเห็นไหมครับคำสอนพระเจ้านี่เรียวจริงๆนะครับไม่ใช่ไปไหว้นู่นไหว้นี่อาจารย์บอกแบบนี้เลยนะครับปีนี้ใครไม่ไหว้อะไรก็ดีนะครับยกเว้นไว้สามอย่างนะครับเสาราหูพฤหัสท่านไม่เป็นกาลีจรนะครับ ดวงเจ็ดสิบเจ้าชะตาทำเองสามสิบนะครับปีนี้อาจารย์ให้เกรดของคนมิถุนอยู่เกรดสามเลยนะครับเกรดสามค่อนเกรดสี่ก็ได้นะครับอันนี้อยู่กับพื้นดวง คำว่าเกรดสามสมัยเราเรียนหนังสือก็มีตั้งแต่เจ็ดสิบคะแนนถึงเจ็ดสิบเก้าคะแนนนะครับ ถ้าท่านทำดีนะครับดวงเจ็ดสิบการกระทำใหม่เจ้าชะตาทำเองได้สามสิบนะครับ ท่านก็จะไปได้เจ็ดสิบเก้าคะแนนคือติดเกรดสี่นั่นเองแต่ถ้าท่านใช้ชีวิตชิลๆไปเรื่อยๆนะครับยังเฮฮาปาร์ตี้สนุกสนานไปท่านก็อาจจะตกมาเหลือเจ็ดสิบคะแนนหรือลงไปติดเกรดสองนั่นเองเพราะฉะนั้นคนมิถุนครับ ยามดีๆฟ้าท้องฟ้าเริ่มเปิดเนี่ยให้ท่านทำเยอะๆนะครับท่านมีโอกาสลองไปดูลัคนาอื่นนะครับของจารย์ก็ได้นะครับผ่านๆตาก็ได้นะครับท่านจะทราบว่า ไม่ได้มีลัคนาที่ดีสักเท่าไหร่หรอกนะครับจะมีบางลัคนาที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี หรือบางดวงก็ดีจริงๆเลยนะบางลัคนานะมิถุนเป็นหนึ่งในนั้นนะครับเพราะฉะนั้นทำเยอะๆการงานความสำเร็จการเงินไฮไลท์เด็ดๆจะอยู่สี่เดือนแรกที่จะเป็นตัวจัดการคอยผลักดันท่านให้ท่านเปลี่ยนบทบาทในชีวิตนะครับในเรื่องของการงานในเรื่องของความรักใครที่อกหักรักคุดนะครับชอกช้ำมานะครับหรือชีวิต อาจจะยังไม่เลิกกันนะครับแต่เป๋ๆป๋าๆอะไรไปนะครับท่านจะประสบความสำเร็จสามเดือนแรกขอให้ท่านมีสติใช้วิจารณญาณที่ดีนะครับโดยเฉพาะมกราคมที่ดาวประจำตัวของท่านจะเล็งลัคนานะครับ ขอให้ทราบเลยนะครับ พูดจาดีจะเป็นสีแก่ปากลงมือทำแล้วท่านจะประสบความสำเร็จ ท่านจะได้ทราบผลตั้งแต่กุมภาพันธ์มีนาคมจะเป็นจุดเริ่มต้นเมษายนจะเป็นจุดแห่งความสำเร็จนะครับพฤษภาคมชีวิตท่านดีจริงๆครับ <laughs> เห็นไหมครับดาวมันเดินแบบนี้มันส่งคุณจริงๆนะครับ วงรอบที่ท่านจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานมันมาถึงแล้วนะครับพฤหัสเดินรอบหนึ่งสิบสองปีนะครับขณะที่ราหูจะไม่กวนจิตกวนใจของท่านราหูตำแหน่งที่ดีของราหูที่ดีที่สุดนะครับอยู่ในเรือนภพที่ห้านะครับหรือภพปุตตะนะครับกับเรือนภพ ลาภะนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ราหูโยกย้ายเข้าลาภะท่านตั้งแต่มีนาคมเนี่ยท่านมีความสำเร็จแน่นอนแล้วมาแบบหวือหวาด้วยเพราะมันจะไปปะกับมฤตยูนั่นเองนะครับเห็นไหมครับ ปีนี้จะเป็นปีที่ดีของคนมิถุนอย่างมากนะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มลงตัวตั้งแต่กลางปีไปนะครับท่านมักจะเอาใจไปจดจ่อในเรื่องของการงานความสำเร็จนะครับ ถามว่าจุดที่ต้องระวังมีไหมสำหรับคนมิถุนนะครับก็มีบ้างนะครับมีบ้างช่วงกลางๆปีสองเดือนครับมิถุนากรกฎาระวังความเสียหายอะไรต่างๆแต่ชีวิตคนนะครับมันไม่ใช่สำเร็จตลอดสิบสองเดือนแล้วครับ ภาพรวมของคนมิถุนจารย์บอกแบบนี้เลยครับไม่ว่าอะไรก็ทำร้ายท่านไม่ได้โดยเฉพาะเรื่องงานกับความรักครับ <laughs> ใครอยากซื้อบ้านใหม่จะได้บ้านนะครับ ใครอยากซื้อรถใหม่มีโอกาสจะได้รถมีความสำเร็จลาภผลเงินทองดีการงานประสบความสำเร็จ ชีวิตท่านจะพลิกไปอีกบทบาทหนึ่งเพราะอะไร ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ครับ ช่วงสามปีที่แล้วนะครับราหูทับลัคนาท่านชีวิตท่านเริ่มไม่ดีนะครับจริงๆนำมาก่อนหน้านี้คุณมิถุนต้องบอกว่าโอ้โหหลายปีแล้วนะครับไม่ใช่ตอนเฉพาะราหูทับลัคนาท่านนะครับราหูอยู่กระดุมเช่นกันนะครับ สาม ห้าปีเกือบห้าปีแล้วนะครับที่คนมิถุนเนี่ยมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับชีวิตวุ่นวายเปลี่ยนแปลงแต่จากนี้เรื่องจบแล้วเราเปลี่ยนไปในทางที่ดีในปีหกห้าเพราะฉะนั้นเวลาดีทำเยอะๆนะครับไม่มีแทบไม่มีอะไรน่าห่วงเลยนะครับสำหรับคนมิถุนการงานการเงินความรัก เป็นลัคนาราศีปีหกห้าที่อาจารย์พูดสั้นทีเดียวเลยนะครับแล้วภาพรวมรายเดือนเนี่ย อาจารย์จะมาไกด์อีกทีนะครับว่าจุดไหนควรจะเน้นเรื่องอะไรระวังเรื่องอะไร เดือนที่คนมิถุนจะต้องระวังก็คือมิถุนากรกฎานิดเดียวนะครับนิดเดียวระวังความเสียหายทางด้านการเงินการทองบ้างนะครับที่เหลือดาวมันแตกตัวดีหมดเลยอีกจุดหนึ่งที่จะบอกคนมิถุนนะครับ การงานนะมันดีแน่นอนนะครับใครตกงานได้งานใครทำงานอยู่เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเปลี่ยน ทิศทางมาตั้งแต่ไตรมาสแรกของปีเลยนะครับ เรื่องความ ใครโสดเลิกกันแล้วจะได้คู่นะครับใครที่มีปัญหาฟ้องร้องเรื่องการเงินการทองจะไปสำเร็จนะครับหรือฟ้องหย่าอะไรก็ตามหรือใครที่มีคดีความเกี่ยวกับการเงินหุ้นส่วนอะไรเนี่ย จะไปสำเร็จในช่วงกลางปีนะครับ ทิศทางภาพรวมเนี่ยคนมิถุนเริ่มสตาร์ทวิ่ง ตั้งแต่มีนาคมไปเลยครับ เอาละครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าฟังแล้วคิดว่าเป็น guideline ในชีวิตได้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับคลิปนี้อาจารย์สวัสดีปีใหม่กับคนมิถุนแล้วก็ยินดีมากๆจริงๆเลยนะครับบ๊ายบาย